โอเค
สวัสดีค่ะ
ได้ยังกินเนาะจ้า
จ้าเอ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราก็เจอกันแล้วนะอาจจะมีหัวในจักหน่อย นี่ก็มาเจอ ไอ้คอนสยามกูด
อาจุง
ไอ้อย่าง
วันได้อะไรกินคะ
หมดรังสิมันบุรพา
หมกหน่อไม้
แบบว่าไอ้
ว้าว
ยังนี่
ขอมกไก่ครับอันนี้มกหน่อไม้
ได้คนเดียว อย่าง
เอาเหนียวบด
มันหอนบ่
อะไรแม่
หอนบ่
บ่
มักมักนี่หมกทำไมได้ยัง
สามชั้น
นี่รีบ่
แม่นจ้ะ
ได้ละหมู
พวกหมูใส่หน่อใหม่เพราะว่าหมูหลายก็หน่อใหม่
หมูกินแล้ว
ไม่ใช่ข้าวต้ม
เหลือต้นน้ำใหม่
ไม่ใช่ข้าวต้มเป็นอย่างนี้ไม่อยากจะปากได้
เอา มันแสบได้ไอ้
จับได้สม
น้องก่อนมันแสบมันแน่
มากินข้าวพี่ดัง
ครับ
คิดอะไรก็ดีใจเรา
นั่นเลย ก็แสบให้
เอามันเป็นเจมันบอก
เออ
บอก
มันไม่ต้องหูด้วยนะมันบอก
ก็รู้ปะ
ว่าให้บวช
เจ๊ไม่ทำอะไรค่ะกินให้น้องเลย
อันนี้ก็อาหาร
เยอะนะ
ลงต้องไปเป่าเหรอ
อืม
มึงทำไมไม่ถึงบูดที่เลย
ไม่รู้เหยียบหน้าใส่ใส่กูนี่
บ้า
บอก
ที่ผมน้าใส่หมก
บอกไปทัว
บอมันเริ่มมีกินแล้วง่ายมันบอ
บอกแม่ผมเหยียบหน้าใส่ยังไงกูนี่
คือบอคือบอฝากคุณเวฟ
เออไอ้ควันพูดได้เหรอ
ได้เหรอ
ได้
ได้เหรอ
พี่ฝากเวฟหน่อยครับอย่างนี้เอาใส่หนีไหมเอาใส่กล่องนะ
ก็เดี๋ยว เออแต่ว่ามันก็มาไปเอาไปก่อนมา
ใช่เหรอ
ได้กูยังเคยทำเลย
ไหนพี่จังเอามาผมถือกล้องให้
เขามอเขาเบบเขาพัดหลอกตั้งแต่เป็นกินหมกขึ้นยังไงเอาไปเนี่ย นั่นบอ
แม่
งานเอาไม่ได้กินหมกมาใหม่นะ
เอาฮอทดอกไปเวฟเพิ่นกันเนาะ
พี่ทำไมมันเป็นกลิ่นแปลกๆฮอทดอกพี่มันเสียหรือเปล่า ทำไมหนูได้กลิ่นหมกหน่อไม้วะ
เป็นอะไรหรือเปล่าเป็นตายไหมเป็นตายใส่หรือเปล่า
ได้กลิ่นหมก
โอ้ยอย่าหาอย่าได้มีพวกเอาสาดบ่เอาสาดบ่
แล้วคุณดีกว่าค่ะ
เปิดเปิดเปิดลบเปิดลบ
เอาคือว่าลาก
บ่อย่าปิดบ่อย่า
เราลากขึ้นมาอยู่น้ำมูล
จะลาไหมครับลา
เพื่อนบ้านนี้เลยสิลาก
ยังเอา
ไปไปเออ
งานนี้มา
เขาโคเวอร์
แล้วร้องเพลง
เอ้ยเอ้ย
เอาท่านั่นแน่
อันนี้จะคว้างค่ะ
ท่านั่นนี่ เร็ว
เออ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 
ทางร้านอีกใช่เลยนะ
อะไรนี่
ครับ
อยู่ได้อยู่
ตามสบายเลยทำเหมือนบ้านตัวเองเลย
เบื้องไหลตัวเบื้องไหลตัวที่อยู่ข้างไหลพี่ก็เลยอะไรวะใครวะก็เลยยืน
ตามสบายเลยทำเหมือนกินบ้านตัวเองเลย
โอ้ยว่า นางยากเรื่อง
คิดว่าเป็นแบบบ้านเรา
เอาหมอนไหม
อาจารย์ ขนมจีบอร่อยนะ
โอ้ยท่าอย่างน้อยผมมีผู้ติดตาม
สวัสดี
ใส่กัน
ได้ไหม
ตัว3-2ว่า
อยากกินได้
บอก
ตลาด
อยากกินน้ำเลยเหรอ
กินเนี้ยสองเลยบอก กินว่าอะไร
เป็น
กินแต่ปวดวันกลับอีสานแม่จูเปิด
200 บาท 200
ก่อนกลับอีสานครับก่อนกลับอีสาน
ไล่ได้เลย น่าถูกป่ะ เดี๋ยว
มาพ่อแหลม
เดี๋ยวเรียกก็
พ่อแหลม
มาแล้ว
โอเคเอาขึ้นมาสั่น
มาแล้ว
เอามันแต่งหน้าคือพ่อแหลมเนาะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
รถ
พ่อใครหนูเรา
ไม่มะนาว
เบิ่งดีดีกว่า
มาถ่ายรูปหน่อยเร็วถ่ายรูปหน่อยเร็ว หันหน้ามาเร็ว ทุกคนหันหน้ามาค่ะ
แอดมินช่องอั่งเปาใช่ไหมครับ
หนึ่งสอง โอเค
แอดมิน
อันนี้แล้วแม่ค่ะอันนี้แล้วแม่ค่ะอันนี้แล้วแม่
กินข้าวกินก่อนใช่ไหม
เอา
พี่เจกินข้าวไปนั่น
แม่ผมเข้ามา
กินแล้วเจ๊ว่าไหม เอาเลยต้องขึ้นไปล้างหน้า
ได้
ภายในเซเว่นนี่คนบ่หลายเนาะ
กันแล้ว เขาจะไหนว่ามัน
เขาว่าจะกินลงเขา
มันบ่
เป็นผู้หญิงท่ามกลางชายกัน
ว่าหันสิแวะคือกันก็เลยมาคือกัน
ปีหาแม่
เป็นผู้หญิงท่ามกลางผู้ชายฉกรรจ์
แบบอะไร
สี่แม่ เสื้อหัว สี่แม่เอาเสื้อกันสี่แม่
ยิงแท้ ยิงแท้ท่ามกลางชายฉกรรจ์
สี่แม่
สี่แม่
สี่แม่ชายฉกรรจ์
เจ๊ก็เลยแบบ
เอ๊ะ
ก็ติดน้ำมันมันชอบหน่อย
เอรอเรียน
บอย่ามันอยากนอนก็บ่กิน
กินแน่กินน้ำประโยชน์ของมันมีประโยชน์กินน้ำแน่
ที่จะขับรถเหรอ
แม่นแล้ว
เอร้องเพลง
โตนั่นแหละ
อันนี้โซเฟอร์นะครับ
ถ้าเขากินแต่แค่มันมีประโยชน์
ค่ะ
ตำรวจเนี่ยที่รอจัง
เอาพูด
พูดอย่างนี้มาหอมแก้มหน่อยทีหนึ่ง
ว่าหลังจากนั้นนี่
ขอบคุณครับ อ๋อ
ขอบคุณแม่จางนะครับที่ถือกล้องให้
เบิ้ลสองแล้วเนี่ย
แล้วกินบ้างเลย
ปวดแขนอยู่
ยังอยู่ในกล่องอยู่บ่
ฮะ
อยู่ในกล่องบ่
เอาขาหนีบกล้องไว้ผมได้ไหม
เอามาเดี๋ยวคาบไปให้อันหนึงเนี่ยกล้องนะ
เอากินได้กินได้นี่ ที่เรากินเรามกมาใหม่ที่เรา
กินมือละหา
ตัวเล็กตัวน้อย
กินมาใหม่
เปิดกระป๋องไม่ได้
เล็บกูสั่นไปอีเวน
อ๋อเหรอ
งานแมท
มาใหม่
ไม่ใช่อะไรอ่ะ นึกว่า
แมทแล้ว
เป็นคนตัวเล็กตัวน้อยนึกว่าเปิดกระป๋อง อยู่กับเพื่อน
ผมอยู่ว่า
เอายกไปมอง
อีสาม
กูก็เปิดตะกอนเราขาวได้ยังหามึงไหม
วัด วัด เดี๋ยวเราจับตัวคนมันทั้งหมด
เอาก้อนไก่แล้วจานใหม่
พวกเขาเปิดไล่ได้นะ
ลงมาใหม่
แรก
นี่ละมันเลย
เอาลืม
แม่เรียนเรียน
แรกๆเสื้อสันนี่แรกๆ
แม่แหลมมัน
หยอกหยอกครับหยอกหยอก
อุ้ยแต่เห็นเรื่องแบบแรกแรก
ก็แสบเนาะ
ได้แหลมนี่
ขอโทษครับ
ยาเจ้าเนี่ยกินแบบลืม
ได้แหลม
แล้วเรา
แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวเขาสั่น
สองมือนี่2 เดือนที่ผ่านมาไอ้ไทยเดี๋ยวเรากิน
จางเลยแล้วค่ะ
เอาเลยค่ะ แซ่บบ่โกยคือว่าปากบ่ติง
ปูอัด มันรถทนมันถึงกับปูอัด
ว่า อ่ะ
เอาพี่เจ๊ก็ไปนั่งใส่
ทำไม
โอ้ปวดขาบ่
เออ
ลองนี้ไปกันหนึ่ง
นี่คนปังของแกคนรังสิมันครับผม เห็นกินน้อยครับนี่
เอ้ มงทำไม
แตกหมื่นคลิปเนาะ ลง10คลิปแตกหมื่นคลิป
มันคนมันดี
ขอบคุณผู้ติดตาม
ก็ได้เงินเราก็ได้เงินแสนเรายูทูบ
ตอนซุ่มนี่มาใหม่ๆอ่ะ
ปาดเดือนนี้ล่ะเดือนนี้จะเอาเงินแสนบ่เดือนนี้
ซุ่มนี่มาใหม่อ่ะ
ก็มาคือหมื่น
ฮะ
แล้วมันถึงเป่าแล้ว
เสื้อใหม่มาแล้วอีกหนึ่งเจ้าเลย
เป้ามาคือหมื่นถึงเป่าแล้ว
ได้แล้วบ่
เรื่องแรก
ต่อไปหมื่นก็จะเป็น20,000แน่นอน สาธุเดือนหน้าให้ได้
ขอฟังเด้อ
50,000เด้อ
บ้านนะถ่ายรูป
ถ้าได้50,000นี่ก็คือต้องเลี้ยงหมูกระทะเด้อ
เฮ้ยกินหนังดูนะ
เอากินหยังกินหยังซั่น
โอ้ยว่าไปได้เองที่บ่เสีย
ตีหน่อยตีหน่อย
คือมือมันหลาย
แต่ว่ามีงานอยู่ศรีสะเกษเด้
พี่เจเล่พี่เจเล่พี่เจมี่สองที่สุดเลย
โอ้ผมมีเวลาเรียน ผมมีเวลาเรียนมีแต่สองกรอบ
อีเจ๋งถ้าอย่างนั้นของกินเหล้าแต่ผมกินเหล้าค่ะ
มาค่ะ
แม่ต้นแก้ว แจกก๊อกนี่นะครับ
เอาไงให้แม่ชนแก้วหน่อยคือบอก
แม่ให้หนูกินดื่มนะกินละร้อยอย่างเงี้ย
แต่เห็นได้ก็ บ่แม่
เออว่ะ
เก็บเราจะพูดถึงทำไมเห็นได้ไม่ให้หนูกี่ดื่มเนาะ
เนาะ
เออ ซื้อเกี๊ยวเปียงมันเท่เลี่ยงไปเลี่ยงไปแล้วกี่ดื่มดีดื่มละร้อยโอนมา
ให้โจกับมาเพิ่งเจ้ากี่
กินเห็น